ศรีสะเกษยูไนเต็ดนี่ก็เล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะครับ ปีที่แล้วได้เป็นรองแชมป์โซน ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็จบในรอบแชมเปี้ยนลีกนี่อันดับ 4 ครับ พลาดโอกาสครับที่จะขึ้นชั้นแต่ปีนี้ครับทำสำเร็จครับ แล้วก็กำลังทำสถิติ ไร้พ่ายต่อไปนะครับใน ลีกฤดูกาลนี้ครับนี่ครับดูจังหวะแหม่เกี่ยวนี่ ยอดเยี่ยมทีเดียวครับปานิกัสซี่แล้วก็จ่ายโอ้โหเอเมเกนยิงไม่ดีด้วยนะครับจังหวะนี้แต่มันหน้าประตูครับ แล้วก็นี่ครับลูกจ่ายสุดสวยครับ ของพงศักดิ์ไปเอเมเกนแล้วก็มงด้วยดานิโล แค่10 นาทีแรกครับ 2-0 สบายแล้วครับตอนนี้โค้ชแพทก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ